ใหญ่นะผมใหญ่มาก รังเป็นวานะครับท่านผู้ชม แต่ว่าตายแนวนี้อาจจะมองว่าไม่ไม่ใหญ่นะผม เดี๋ยวมาดูหัวน้ำครับผม หัวน้ำขาวจั๊วเลยครับพี่น้องโอ้ โห เนี่ยครับผมดูน้ำหวานครับผมก้อนน้ำหวานนะพี่น้อง ดูก้อนน้ำหวานกับตังนะครับดูครับ โอ้โห ไปละมาครับพี่น้องใหญ่ครับผม ใหญ่กาด โอ้กลับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ นานาก็พามาตีผึ้งนะครับผมก็มาตีให้นะครับผมอยู่ต้นเหลียงนะครับผม ก็ต้องไต่ตะวันขึ้นไปนะผมความสูงก็ประมาณไม่เกินยี่สิบเมตรนะครับท่านผู้ชมใส่ไอ้โม่งแล้วผมตอนนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วผม ทำครบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม นี่ครับผมถังก็ใช้ถังลูกใหญ่นะครับวันนี้ก็ นี่ครับพี่น้องใช้ถังแกลลอนนะผม เห็นหัวน้ำมันอุ้มๆใหญ่ๆครับผมเดี๋ยวก็จะขึ้นไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับผมอยู่บนโน้นนะผม บังครับจุดนี้มองไม่เห็นมันเป็นเกลือเต่าด้วย เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปเจอที่รังผึ้งนะครับผมต้องจุดครบนะผมพอขึ้นไปเพราะว่าเต่าวันไปถึงรังผึ้ง กลัวผึ้งจะแตกลงมาได้นะครับผมโอเคครับพี่น้อง ไปเจอกันที่รังนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง ลำต้นที่ปางที่ผึ้งอยู่แล้วผมมันเป็น เป็นอยู่ลำต้นนะผมมันเอ็นอยู่นิดนึง นี่เลยครับผม เดี๋ยวเรามาโบกดูน้ำครับผม ใหญ่นะผมใหญ่มาก รังเป็นวานะครับท่านผู้ชม แต่ว่าตายแนวนี้อาจจะมองว่าไม่ไม่ใหญ่นะผม เรามาดูน้ำครับผม หัวน้ำขาวจั๊วเลยครับพี่น้องโอ้ โห สุดยอดครับผม อันนี้น่าจะสิบบัวครับผม ไม่รู้ใครเอาแกนลอนมาเฝนนะครับผมแบบนี้ คิดว่าเป็นตังสีครับผมก้อนน้ำหวานนะท่านผู้ชม โอ้ สุดจัดกับรังนี้ครับผม สุดยอดเดี๋ยวขึ้นไปตัดกันเลยครับผมนี่ครับผมน้ำหวาน ใหญ่นะผม ไม่รู้มีเกสรบ้างไหมผมต้องเอามีดจิ้มดูนะผม มีแต่น้ำหวานนะผมไม่มีเกสรนะครับ แบบนี้เอาได้สองครั้งนะท่านผู้ชม ตัดตัวมันที่ท่าน้ำหวานออกก่อนนะครับผมเพื่อที่เราจะตัดน้ำหวานได้ไม่ยากนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ถังนะครับผม ครอบ เพื่อที่จะตัดน้ำหวานได้ ถังใหญ่ครับผม แต่ไม่รู้จะจุไหม ผึ้งมันก็ใหญ่ด้วย ทางนี้จุหลายอยู่ครับผม ยามเช้านะครับวันนี้มาตีโค น่าจะประมาณ เก้าโมงเช้าครับท่านผู้ชม บอกเลยว่ารังนี้สุดยอด ตัวมันจะเข้าตลอดนะครับผม โอเคผมปลูกตังเสร็จแล้วนะครับผมดูน้ำหวานครับผมก้อนน้ำหวานนะพี่น้อง ดูก้อนน้ำหวานกับตังนะครับดูครับ โอ้โห ไอ้ละมาครับพี่น้องใหญ่ครับผม ใหญ่กาด เก็บผมตัดครับผมเดี๋ยวตัวมันจะก้าวเยอะ นี่ครับผมน้ำหวานตัดก้อนเล็กตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะผมไม่งั้นมันจะไม่จุ ก้อนเล็กนะผมเหมือนจะมีเกสรนะผมแต่ไม่มีนะท่านผู้ชม ชิ้นที่สองครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอดครับผม ใหญ่จัดกับน้ำหวาน ชิ้นที่สามครับลงไปแล้วครับผม โอ้โห ใหญ่เกินคาด ต้องเอาก้อยตัดนะผมเพราะว่า ชิ้นมันใหญ่ๆนี่ อันตรายครับผม กลัวจะร่วงครับ ชิ้นที่สี่แล้วพี่น้อง ใหญ่มาก อลังการ ไม่ถึงครับพี่น้องเชือก เอ้าทำหยาบ ชิ้นนี้ไงครับผม ชิ้นที่ห้านะครับผม โอ้โห เต็มถังครับพี่น้อง ถังใหญ่เลยนะครับผม ได้ห้าหกชิ้นนะครับผมถือว่าโอเคครับผม ใช้ได้นะครับผมถือว่าเยอะ ต้องตัดใบไม้ปิดไปสักนิดนะครับผม กันตัวผึ้งลงนะครับ ตัดแบบนี้ง่ายตัวงานลงครับ โอเคผมยังไม่เอานะครับผมเหลือไว้เผื่อจะได้ลุ้นอีกสักรอบ มองไม่เห็นนะครับมุมนี้เพราะว่าต้อง แกะถังนะครับผม เพื่อจะเอามามัดนะครับ รังนี้สิบบวกครับพี่น้อง ใหญ่ครับ ตาเอาตุงขึ้นมานี่หานอกครับผม ไม่ไหวนะผมสปายลงไม่ได้ โอเคย้อนแล้ว โยนให้ทีมานเข้ามารับนะผม ใส่ถุงมือมันช่วยจะรอเวลา โยนได้นะผมเพราะว่ามันติดหนึบนะครับผม ยังมาไปไหม แกะตึงแล้วไหม ตึงแล้ว ได้แล้วไหม เออ ฮ่า โอเคครับผมถึง พื้นดินยังปลอดภัยนะผม นี่รังมันนี่มันบิดอยู่นิดนึงต้องแต่งง่ายนะผม โอเคครับผม ก็หวังว่าน่าจะอยู่ต่อแล้วก็น่าจะได้ลุ้นกันอีกสักรอบนะท่านผู้ชม สุดยอดครับน้ำหวานรังนี้ครับผม นี่ผมถ้าได้ตีแบบนี้ทุกรังนี่ สุดยอดมีกำลังใจหน่อยครับพี่น้อง ลงครับผมเดี๋ยวไปเจอด้านล่างครับผม โอเคครับพี่น้องทุกท่านครับผม
วันนี้เนาะ
ตอนนี้ก็ลงมาถึงแล้วนะผมก็กำลังทยอยเอาน้ำผึ้งใส่ถุงนะผมเพื่อที่จะไปตีรังอื่นนะผมดีครับผมวันนี้ครับผมน่าจะหลายกิโลครับพี่น้อง โอ้โห เต็มนะผมถังนี้ต้องมาผ่อนใส่ถุงครับ ได้แบบนี้ทุกรังนี่บอกเลยว่าสุดยอดครับปีนี้
คนนี้เหรอ
<laughs> ดูครับแต่ละคนนะผมดูสีน้ำสวยนะครับ รังนี้หลายกิโลครับผมสิบบวกนะผม
โอ้คนนี้นะ
ยังไม่รู้ว่ากี่กิโลครับ นี่ครับนานาปามาตีครับวันนี้ ไม่ได้เจอเองนะผมเจอเองไม่เคยถึงสิบขวดนะผมของเพื่อนสิบบวก
อ๋อ อืมอืมเล่นไปก่อน
<laughs> เออ
อืมคนนี้นะ
โอ้โหครับหลายก้อนครับพี่น้องอันนั้นก็นั่นนั่นกีไอ้กีซ้อนกีตาร์มานิดนึง
คนนี้อร่อย อืม
อืม โอ้ครับพี่น้อง นี่ครับผมถ้าใส่กระสอบก็เกือบเกือบครึ่งกระสอบเลยครับผม รังเป็นว้าครับพี่น้อง น้ำก็ดีด้วยครับผม สิบกิโลเลยสิบเจ็ดสิบแปด
น่ารัก
เจ็ดสิบแปดกิโลได้ครับผม บอกเลยว่าเยอะครับรังนี้เยอะที่สุดแล้วที่ตีมาครับปีนี้ครับผมแต่ว่าจะเจอรังที่เยอะกว่านี้อีกคงจะเจออีกนะผมเพราะปีนี้น้ำผึ้งมันดีกว่าทุกปีนะท่านผู้ชม
อ๋อได้ละ
นี่ครับผม โอเคครับผม อืมครับ สุดยอดครับผม น้ำหวานครับเนาะ ใส่กระสอบอีกชั้นนะครับผมกันเผื่อถุงมันโดนไม้ ทิ่มแล้วก็รั่วได้ครับผม โอ้โหครับพี่น้อง สุดจัดครับรังนี้
นี่ครับมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เอาไปเลยเดี๋ยวนั้นนะ
ประมาณสิบ สิบแปดถึงยี่สิบกิโลครับผม ก็ คลิปนี้ก็ปิดไปเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามชมมาโดยตลอดเลยครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมและก็ท่านใดสนใจน้ำผึ้งเกสรผึ้งและตัวอ่อนผึ้งสามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ที่เพจพรานไลนะครับท่านผู้ชมครับผม
เราย่าง เยอะ ย่าง
นี่ครับผม น้ำหวานครับ ลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม